วัดเรามีทอดกฐิน
ขอเชิญร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีวัดญาณโสภิตวนารามวัดป่าสูงเนิน
ใครได้ยิน ผู้ใดอยากร่วมใจก็มาหนุ่มสาวเฮฮา
อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566
รวมกันคุณตาคุณยาย มีแตรวงโด่งดังรุ่งเช้าลูกทุ่งกลองยาวฟ้อนรำหญิงชาย
เพื่อต่อเติมศาลาปฏิบัติธรรม
มารวมกันอยู่เรียงรายแม่คุณยายแก่งอมไม่ยักก็ยอม
วัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนิน เจ้าภาพตายเอก โดย
รำ
คุณแม่สำเนียงโอนสูงเนิน
แดดร้อนหน้าด
คุณจำเลียงโอนสูงเนินพร้อมด้วยบุตรหลาน
ำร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 ำกันไปหุยฮารวมบุญ
ตั้งองค์กฐินณ บ้านหนองหินตั้ง
สร้างบุญโชคดีกันใหญ่ซื้อจตุ
บ้านเลขที่ 86 หมู่ 12 ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ปัจจัยมุ่งหมายในศรัทธา ด้วยกุศลเจตนา
กำหนดการวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน
มาเรามาพากันไปนานนาทีจะมีสักคนทั่วบ้านตำบลทุกคนพร้อมใจทางเรือก็แห่กันไป
2566 เวลา 17 นาฬิกา สวดมนต์ทำวัดเย็น เวลา 18 นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์
มองทางไหนปะ
สมโภชองค์กฐิน
ชนจัดรถยนต์แห่มาทอดกฐินเฮฮา
วันที่ 19 พฤศจิกายน
มาเรามาทำบุญ
2566 เวลา 8 นาฬิกา
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งสั่งสมบุญกันเข้าไว้นะ
ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา 10 นาฬิกาแห่องค์กฐิน
ทอดกฐินกันจ้า
เวลา 11 นาฬิกา ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระรับศีล
หุยฮารวมบุญสร้างบุญโชคดีกันใหญ่ซื้อจตุ
ประธานกล่าวคำถวายกฐิน ถวายกฐินถวายผ้ากฐินสมทบ พระสงฆ์กระทำอุปโลกกรรมกฐิน
ปัจจัยมุ่งหมายในศรัทธาด้วยกุศลเจตนา
กรวดน้ำรับพร เวลา 12 นาฬิกา
มาเรามาพากันไป
ญาติโยมรับประทานอาหารร่วมกัน
นานนาทีจะมีสักคนทั่วบ้านตำบลทุกคนพร้อมใจ
ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารออมสิน
ทางเรือก็แห่กันไป
สาขาสูงเนินเลขที่บัญชี
มองทางไหนปะชนจัดรถยนต์แห่มาทอดกฐินเฮฮา มาเรามาทำบุญ
502-480-559450 ชื่อบัญชีวัดญาณโสภิตวนาราม อย่าลืมร่วมบุญใหญ่ วัดญาณโสภิตวนาราม วัดป่าสูงเนิน วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานหลวงปู่มีญาณมุนี
สุดท้ายอาตมาเอง ก็ขอกราบอาราธนา พระรัตนตรัยซึ่งเป็นธงชัยของพวกเราก็คือขออาราธนาอานุภาพแห่งพระพุทธองค์ ขอกราบอาราธนาอานุภาพแห่งพระธรรมและพระวินัยของพระพุทธองค์ ก็กราบอาราธนาบุญบารมีของ พระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และขออ้างอิงเอาบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนา จงร่วมกันเป็นตบะ จงร่วมกันเป็นเดชะ ช่วยปกปักคุ้มครองแก่เราท่านทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมในธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้เราท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยธรรมและเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ กันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
สาธุ